การบริหารพื้นที่การจัดการขยะของเทศบาลตำบลหน้าพระลานในปัจจุบัน มีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่ รองรับขยะมากกว่า เจ็ด ตันต่อวัน เนื่องจากมีอุตสาหกรรมการทำเหมืองหินขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักในการขับเคลื่อนประเทศ ทำให้มีจำนวนบุคลากรต่างพื้นที่เข้ามาทำงานหลากหลายจากทั่วทุกสารทิศ ด้วยปัจจัยที่มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านประชากรภายในพื้นที่ และจำนวนประชากรภายนอกพื้นที่เข้ามาอาศัยอยู่ร่วมกันเพิ่มมากขึ้นในทุกปี ส่งผลให้เกิดปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้น จนอาจเกิดปัญหาขยะล้นเมือง สร้างมลพิษทั้งทางน้ำและทางอากาศ ทำลายภาพลักษณ์ที่สวยงามของเทศบาลตำบลหน้าพระลาน สร้างผลกระทบในทุกภาคส่วน สร้างความซับซ้อนในการดำเนินงาน เพื่อจัดการขยะ ทำให้ควบคุมปริมาณขยะได้ยากขึ้น นี่คือเรื่องสำคัญเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขเป็นอันดับต้นๆการบริหารจัดการขยะตั้งแต่ต้นทาง จึงเป็นการแก้ไขปัญหาที่สามารถทำได้ทันที และส่งผลให้การบริหารการจัดการขยะสามารถทำได้อย่างเป็นระบบ นำไปสู่การจัดทำกองทุนธนาคารขยะชุมชน เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ในการนำมาแก้ไข และลดปริมาณขยะได้อย่างยั่งยืน และสร้างประโยชน์กลับสู่คนทุกกลุ่ม ขั้นตอนการจัดตั้งธนาคารขยะ นางสมฤดีจันทร์สุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลหน้าพระลาน ได้เล็งเห็นถึงปัญหาและให้ความสำคัญของสถานการณ์ขยะล้นเมือง จึงได้จัดตั้งโครงการธนาคารขยะชุมชนขึ้น ด้วยการเตรียมรับมือ วางแผน สร้างแนวทางความรู้ความเข้าใจ ตลอดถึงการเป็นผู้ประสานงานให้ทุกภาคส่วนได้ร่วมมือกันลดปัญหาขยะในพื้นที่ และได้รับการตอบรับอย่างดี เพื่อร่วมจับมือก้าวข้ามปัญหาขยะล้นเมืองได้อย่างเป็นรูปธรรม โดยการจัดตั้งการประชุมรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ เพื่อรับรู้ปัญหา แล้วนำมาสร้างเป็นแนวทางการแก้ไขให้ตรงจุด การจัดทำธรรมนูญตำบลในการคัดแยกขยะ โดยการร่วมกำหนด ร่วมออกแบบแผนการดำเนินงานจากการเห็นสภาพปัญหา ร่วมกันคิดค้นวิธีการ แนวทางในการจัดการปัญหา เพื่อสร้างข้อตกลงและกำหนดทิศทางการพัฒนาร่วมกัน การบริหารจัดการธนาคารขยะทำได้โดยการจัดตั้งคณะกรรมการที่มาจากตัวแทนของทุกภาคส่วน เพื่อเป็นผู้ควบคุมดูแลและประสานงานโครงการให้มีประสิทธิภาพครบทุกกระบวนการของโครงการ โดยการจัดตั้งระเบียบและเงื่อนไขการมีส่วนร่วมของผู้เข้าร่วมโครงการ การเป็นตัวกลางในการประสานงานผู้รับซื้อขยะรีไซเคิล การรับสมัครสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการธนาคารขยะ การจัดกิจกรรมรับซื้อขยะโดยมีผลตอบแทนเป็นการสร้างแรงจูงใจแก่สมาชิกที่เข้าร่วมกิจกรรม การจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการธนาคารขยะผ่านกองทุนธนาคารขยะชุมชนภายในเขตเทศบาลตำบลหน้าพระลาน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี การสร้างความร่วมมือเครือข่ายต่างๆและอทรให้เกิดการมีส่วนร่วมและสร้างพลังความสามัคคีให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญในโครงการธนาคารขยะชุมชน มีการเตรียมพร้อมและดูแลรักษาอุปกรณ์ รถเก็บขยะให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ รวมไปถึงการใช้น้ำยาขจัดกลิ่นและฆ่าเชื้อโรคเพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้ปฏิบัติงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดตั้งให้มีกองทุนธนาคารขยะชุมชน ตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผลลัพธ์ที่ได้จากการจัดทำโครงการธนาคารขยะชุมชน สามารถทำให้เทศบาลตำบลหน้าพระลาน ลดปริมาณขยะได้ถึง ห้าพัน ตันต่อปี มีสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการมากกว่า หกร้อย ครัวเรือน ปลูกฝังเยาวชนในการจัดการขยะอินทรีย์ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กภายในสังกัด จนได้รับรางวัลเป็นศูนย์พัฒนาต้นแบบ การสร้างเครือข่ายอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรืออทร มุ่งสร้างบุคลากรให้เป็นแกนนำในการบริหารจัดการขยะ ในเขตเทศบาลตำบลหน้าพระลาน ปัจจุบันมีสมาชิกมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน และได้มีการตั้งจุดคัดแยกขยะประจำชุมชนมากกว่า สิบห้า ชุมชน และสามารถสร้างการมีส่วนร่วมโครงการมากขึ้นในทุกปี โดยค่าเฉลี่ยของปริมาณน้ำหนักของกองทุนธนาคารขยะชุมชนนั้นมีมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาร์ ดี เอฟ จากขยะสู่เชื้อเพลิงเชิงพาณิชย์ แก้ปัญหาขยะวาระแห่งชาติ ต่อยอดสู่นวัตกรรมในอนาคต ด้วยการแปรรูประบบ อาร์ ดี เอฟ หรือเชื้อเพลิงขยะ นำมาผ่านกระบวนการการคัดแยกและการลดขนาด ลดความชื้น แปรเปลี่ยนไปตามวัตถุประสงค์ของการใช้งาน สะดวกต่อการขนส่ง เหมาะสมในการนำไปเป็นเชื้อเพลิง สำหรับภาคอุตสาหกรรมและชุมชน ปัญหา อุปสรรค และแนวทางการแก้ไข แม้ที่ผ่านมาจะเกิดปัญหาจนมีความซับซ้อนและยากเกินการควบคุมปริมาณขยะ แต่ด้วยวิสัยทัศน์ของนางสมฤดีจันทร์สุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลหน้าพระลาน และทีมงานทุกคนได้สร้างรากฐานและแนวทางผ่านแผนการบริหารจัดการขยะ สาม ขั้นตอน ต้นทาง บริหารจัดการโดยให้มีความรู้เรื่องการจัดการขยะภายในครอบครัว ชุมชน และสร้างโครงการธนาคารขยะชุมชน โดยการจัดสถานที่เพื่อรับซื้อขยะทั้งสองแห่ง คือ วัดคุ้งเขาเขียวและวัดหน้าพระลาน กลางทาง ดำเนินการติดตามประเมินผลการคัดแยกขยะ สำรวจพื้นที่เพื่อเพิ่มเส้นทางการจัดเก็บขยะตามครัวเรือน ให้ครอบคลุมทุกจุด ด้วยรถขยะขนาดเล็กที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ และการเข้าถึงทุกชุมชน ปลายทาง นำขยะทั้งหมดไปจัดเก็บในสถานที่รองรับขยะที่ได้มาตรฐานก่อนนำไปสู่กระบวนการแปรรูป ให้เกิดประโยชน์ด้านอุตสาหกรรมต่างๆต่อไป การจัดการปริมาณขยะที่ดีที่สุด คือการปลูกฝังความรู้ ความร่วมมือจากทุกฝ่าย เป็นทางออกทางเดียวในการแก้ไขปัญหาขยะล้นเมือง พวกเราจะส่งต่อความตั้งใจที่มีเป้าหมายในการสร้างเมืองแห่งสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพ และจะไม่หยุดพัฒนาเมืองที่เรารัก ด้วยการสร้างมาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อคนทุกคน การจัดทำโครงการธนาคารขยะชุมชน สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สร้างให้เทศบาลตำบลหน้าพระลานของพวกเราเป็นเมืองแห่งสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนตลอดไป